สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วเกาะขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลครับโดยผมป๋าเล็กยูฟ่ากรุ๊ปครับแม่เหลือเวลาแค่สามวันเองนะเราก็จะได้ข้ามพ้นปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับค่ำคืนที่ผ่านมา คู่อาร์เซนอลกับเวสต์แฮมแม่แอดบอก สองศูนย์ เนาะ จะให้อาร์เซนอลนะแต่กลับกลายเป็นเวสต์แฮมครับที่สามารถยกพลบุกมาอัดอาร์เซนอลได้ถึงบ้าน สองศูนย์ ครับแม่เสียดายครับส่วนคู่สเปอร์เราก็สูงเต็มๆกันไปก็ยินดีกับสมาชิกที่ได้สดชื่นกับค่ำคืนที่ผ่านมาครับแล้วก็ วันนี้เหมือนเดิมครับแอดคัดมาสามคู่สามลีกข้อมูลแน่นๆเน้นๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนจะทำการตัดสินใจอะไรไปในค่ำคืนนี้ครับแต่ก่อนจะรับชมรับฟังกันขอฝากไว้หน่อยครับ ใครที่คนทักเข้ามาสมาชิกทักเข้ามาในไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือใน ข้อความใน TikTok นะแอดไม่ค่อยได้ดูนะฮะขออภัยด้วยแอดไม่ค่อยได้ดูนานๆจะมาดูทีอย่างเงี้ยบางทีบอลที่เราคัดไว้ให้เป็นช่วงเวลามันเตะไปแล้วมาเอาตัวทีเด็ดแอดไม่ดูต้องขออภัย ก็เอาแน่ๆคือแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปเลยครับมันไปหาแอดก่อนอยู่แล้วฮะไลน์แอดแอดเองแอดเข้าไปคุยกับแอดได้จะไปเอาตัวเน้นตัววีหรือแนวโครงการสวยๆอะไรแอดให้หมดครับไม่มีปัญหาและส่วนจะเข้ากลุ่มไม่เข้ากลุ่มก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ อยากเข้ากลุ่มไหมหรือไม่อยากเข้ากลุ่มไม่มีปัญหาฮะจะไปคุยกับแอดเข้าเป็นเพื่อนกันคุยกันปรึกษากันเดี๋ยวเอาแนวโครงการอะไรก็ได้แอดไม่หวงอยู่แล้วเอาไปทำทุนกันก่อนได้ครับ ส่วนจะเข้ากลุ่มไหมหรือไม่เข้ากลุ่มก็ค่อยคุยในที่หลังครับพอกลุ่มเราเข้าฟรีจะเข้าตอนไหนก็ได้ฮะส่วนสายบอลสดก็ อยากเล่นบอลสดก็ค่อยเข้าแค่นั้นเองไม่มีปัญหาครับพวกเราลองเข้าไปดูรับชมรับฟังกันได้ครับ ก็ วันนี้เริ่มเลยดีกว่าฮะคู่แรกครับเป็นศึกกันชูโซเอ่อกันโชซิเลียอิตาลีแม่ลิ้นพันกันซะแล้ว ก็เจนัวครับที่อันดับสิบสามครับจะเปิดลุจิเฟราริสครับรับการมาเยือนของจ่าฝูงณเวลานี้ฮะไอ้งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับห้านัดหลังสุดของเจนัวไม่ค่อยดีฮะชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสองถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะบุกไปชนะซาซูโรที่ สองหนึ่ง ก็เถอะฮะแต่สี่นัดมานี่ มาชนะใครเลยส่วน อินเตอร์มิลานครับมันต้องบอกครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเขาชนะสามเสมอไปสองนัดล่าสุดสามารถเปิดบ้านกดเลเช่มาได้ สองศูนย์ ครับคู่นี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเจนัวครับฟอร์มในบ้านจะค่อนข้างดีนะฮะสี่นัดหลังสุดไม่แพ้ใครก็จริงนะฮะสำหรับเจนัวแต่วันนี้มันเจอทีมแกร่งทั่วแผ่นอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานนี่ถือว่าเป็นงานยากงานน่าจะเหลือบ่ากว่าแรงอยู่พอสมควรสำหรับเจนัวในค่ำคืนนี้ฮะเพราะเก้านัด หลังสุดที่เล่นนอกบ้านของอินเตอร์มิลานนี่ไม่แพ้ใครนะครับชนะแปดและเสมอได้หนึ่งเท่านั้นนะฮะ ต้องบอกว่า เกรดบอลทรงบอลมันห่างกันเยอะครับสำหรับอินเตอร์กับเจนัวนะฮะต้องบอกว่าและค่ำคืนนี้อินเตอร์ต้องการเพียงแค่หนึ่งลูกเราก็ได้ยิ้มมุมปากได้สดชื่นกันแล้วผมว่าถึงจะเป็นทีมเยือนค่ำคืนนี้อินเตอร์ไม่ปล่อยสามแต้มให้หลุดมือแน่ครับน่าจะมีเฉือนได้หนึ่งลูกอย่างน้อยๆนะมีแน่หนึ่งลูกสำหรับอินเตอร์ค่ำคืนนี้ครับคู่นี้ฝากอินเตอร์ไม่มีปัญหาครับส่วนคู่ที่สองครับไปที่โปรตุเกสเลยฮะเบนฟิก้าครับทีมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟามาริเกาทีมอันดับเจ็ดครับ ห้านัดหลังสุดของเบนฟิก้าก็ชนะอ่าไม่แพ้ใครฮะชนะสามแล้วก็แพ้อ่าเสมอไปสองครับขออภัยสามนัดหลังสุดชนะรวดนะและยิงได้ถึงแปดประตูเสียแค่สองเท่านั้น ส่วนฟามาริเกาครับอันดับอาจจะดูสูงนะอยู่อันดับเจ็ดครับแต่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อ่านัดหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวครับเสมอไปสองและแพ้ไปสองโดยเฉพาะสี่นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับ คู่นี้เราบอกว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่เล่นในบ้านอย่างดีฮะเบนฟิก้า แล้วก็ไม่แพ้ใครด้วยหกนัดในลีกฤดูกาลนี้หกนัดเสมอชนะสี่เสมอสองยิงได้ถึงสิบเอ็ดเสียไปแค่สามลูกเองนะสำหรับ ในบ้านของเบนฟิก้าส่วน ฟามาริกาฟอร์มนอกบ้านนี่ไม่ค่อยดีฮะเจ็ดนัดชนะไม่ใช่นัดเดียวฮะเสมอไปสี่แล้วก็ <coughs> ขออภัยฮะแพ้ไปสองยิงได้หกเสียไปเจ็ด แล้วก็สามนัดหลังสุด นอกบ้านฟามาริเกาไม่ชนะใครเลยนะก็ต้องบอกว่าโหถึงแม้ว่าจะมาเยอะเหมือนกันนะฮะแบกมาลูกกว่าเหมือนกันครับสำหรับเบนฟิก้าแต่สองลูกในบ้านไม่ใช่ปัญหาของเบนฟิก้าครับเพราะ คู่นี้ขี่กันมาเยอะครับคู่นี้ขี่กันมาหนักสี่นัดหลังสุดฟามาริเกายิงเบนฟิก้าไม่ได้เลยแล้วก็เบนฟิก้าชนะเต็มหมดละสองศูนย์ สองศูนย์ สองนัดหลังสุดที่เจอกันค่ำคืนนี้ก็แอดว่าก็ไม่น่ารอดฮะก็มี สองศูนย์ นั่นแหละฮะเผลอๆถ้าได้ไวอาจจะไหลถึงสามครับอาจจะไหลถึงสามและสี่อาจจะมีให้เราสดชื่นกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยคู่นี้เบนฟิก้าเล่นในบ้านไม่ขัดใจอยู่แล้วฮะฝากได้เลยครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของตุรกีอีกแล้วครับ คู่นี้เป็นรายการตุรกีซูเปอร์คัพครับจะเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียนะไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะนัดชิงชนะเลิศครับเตะกันที่สนามอันวารัตพาร์คแอทคิงซาอุดยูนิเวอร์ซิตี้ครับที่ซาอุ กาลาตาสลายครับจะเจอกับเฟเนบาเช่ฮะในนัดชิงชนะเลิศตุรกีซูเปอร์คัพครับไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะก็ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นี่ถือว่าสูสีกันนะฮะ กาลาตาสลายอาจจะมีหลุดแพ้ไปในเกมยูฟ่านิดหน่อยฮะแต่ในลีกค่อนข้างดีเลยครับชนะสองเสมอสองเออชนะสามครับเสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเท่านั้นห้านัดหลังสุดส่วนเฟเนบาเช่ห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอไปหนึ่งก็นัดที่แล้วเพิ่งอ่า สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเจอกันนะฮะ กาลาตาสลายบุกไปยันเสมอเฟเนบาเช่ได้ถึงบ้าน ศูนย์ศูนย์ ฮะคู่นี้ต้องบอกว่าในลีกก็เป็นที่หนึ่งกับที่สองและแต้มเท่ากันด้วยนะแตกต่างกันแค่ประตูได้เสียที่เฟเนบาเช่ยิงได้เยอะกว่าเท่านั้นเอง คู่นี้บอกว่านัดที่แล้วที่เจอกันบ้านเฟเนบาเช่นี่เฟเนบาเช่มีโอกาสยิงกาลาตาสลายแค่หกครั้งนะฮะและก็ไม่เข้ากรอบด้วยตลอดทั้งเกมครับถือว่าเอาอยู่นะฮะแต่ค่ำคืนนี้เฟเนบาเช่ได้ข่าวดีครับที่ เฟรดฮะจะได้คืนทัพกลับมาลงตัวจริงพ้นโทษแบนสามนัดกลับมานะฮะกลับมาลงตัวจริงในรายการนี้ได้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าเสีย กองหลังตัวหลักไปเหมือนกันครับอย่างเบเข้าครับที่เจ็บครับแล้วก็มีตองกองกลางอีกตัวหนึ่งอย่างมิมิฮาไซครับที่เจ็บไปแต่ค่ำคืนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหากองกลางก็น่าจะเป็นเฟสกับเคสโปนั่นแหละครับแล้วก็ หน้าเป้าก็เป็นเอดินเชโก้ครับแหมมันแน่ครับส่วนกาลาตาสลายก็ ได้ ผู้เล่นกลับมาอย่างวิเฟซซาฮากลับมาแล้วครับพร้อมรบในค่ำคืนนี้ผมว่าโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากแล้วลองคิดดูฮะทางขวาเป็นซีเย็กทางซ้ายซาฮาริมเส้นนะและตรงกลางเป็นเอ่อ ตรงกลางเป็น พวกอ่าอังเคลิโน่ครับอังเคลิโน่อังเคลิโน่คริสเมอร์เทนพวกเนี้ยดันขึ้นมาช่วยและหน้าเป้าวันนี้มีอิคาดี้ สุดจริงๆครับ มันพูดตรงนี้มี rate กำไอ้คู่เนี้ยแอดให้ไปทางกาลาตาสลายนะแต่ไม่ได้ให้เสมอนะมันมี rate เสมอเปิดมาเสมอแต่มันมี rate รองกาลาตาสลายอยู่แล้วค่าน้ำมันอาจจะน้อยหน่อยนึงแต่ว่า กาลาตาสลายไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีแน่ครับคู่นี้ อาจจะมียืดเยื้อเหมือนเดิมครับเพราะมันกินกันยากครับกินกันยากแต่ head to head ขี่กันมาเนี่ยห้านัดหลังสุด อ่าเฟเนเบเช่ยิงกาลาตาสลายไม่ได้เลยนะยิงกาลาตาสลายไม่ได้และสี่นัดหลังสุดคือแพ้รวดนะฮะสำหรับเฟเนเบเช่ คือไม่ชนะกาลาตาสลายเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ากาลาตาสลาย head to head คมกว่าแล้วเล่นในสนามกลางอย่างนี้ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบ ค่ำคืนนี้ถือหางเฟอ่ากาลาตาสลายน่าจะทำให้เราได้สดชื่นไม่ใช่น้อยละฮะ สรุปสามคู่ครับอินเตอร์เบนฟิก้าและกาลาตาสลายค่ำคืนนี้ทำให้เราได้ ยิ้มกันแน่นอนครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งฮะใครที่อยากคุยกับแอดเป็นการส่วนตัวอะไรยังไงแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปครับขอละฮะบางทีคุยกันในที่แอดไม่ค่อยได้ดูอย่างที่บอกครับบางทีต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะไม่ได้ดู TikTok ตลอดมันหลายช่องทางที่เราคุยกับลูกค้าแค่ในกลุ่มเรา เจ็ดพัน กว่าคนเนี่ยห้าหกกลุ่มที่เราคุยกันเนี่ย ก็สุดๆแล้วครับแล้วก็อยากให้แอดไลน์เข้าไปไปคุยกับแอดก่อนก็ได้ จะเข้ากลุ่มไหมหรือไม่เข้ากลุ่มก็แล้วแต่ครับอยากได้ทีเนี่ยเอ่อตัวนี้ตัว วี อะไรแอดจัดให้ไปเอาไปทำทุนเอาไป ฟาดกันก่อนไม่มีปัญหาครับส่วนอยากเข้ากลุ่มไหมจะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่เพราะกลุ่มเราเข้าฟรีอยู่แล้วสมัครสมาชิกและเข้าได้เลย ส่วนใครที่เป็นสายบอลสดเคยบอกแล้วกลุ่มเราไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับเปิดใจเข้าไปดูได้ครับแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปเข้าฟรีและฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดหน่อยฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ไปดีกว่าครับขอให้ทุกท่านสดชื่นแจ่มใสในค่ำคืนนี้ตื่นเช้ามาให้เบิกบานนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้แอดไปแล้วฮะสวัสดีครับ